เราจะมากันที่เรื่องของคุณเบียร์ฮะตอนนี้รออยู่ในสายน้องเบียร์บอกว่ามีประสบการณ์หนึ่งนะฮะเจอด้วยตัวเองด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นที่อพาร์ตเมนต์หนึ่งกันแล้วกันครับแถวย่านลาดพร้าวเมื่อสัก12ปีที่ผ่านมากับเรื่องที่บอกว่าเป็นห้องสามสาวนะครับเรื่องนี้เป็นยังไงไม่รู้ล่ะแต่มาติดตามด้วยกันครับสวัสดีครับน้องเบียร์ครับ น้องเบียร์ฮะ
ค่ะ
น้องเบียร์ตอนนี้โทรจากที่ไหนครับ
โทรจากราชบุรีค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเรื่องที่น้องจะเล่าเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกรุงเทพแต่ว่าตอนนี้น้องไปอยู่ราชบุรีไปทำงานหรือว่าไปเรียนหรือบ้านอยู่นั่นครับ
มาทำงานค่ะ
มาทำงานนะไปทำงานที่นั่นนานหรือยัง
นานแล้วค่ะ
นานแล้วนะอ้าวถ้างั้นย้อนกลับมาที่กรุงเทพฮะแถวลาดพร้าวเมื่อ12ปีที่ผ่านมาที่น้องบอกว่าเป็นห้องสามสาวเป็นอพาร์ตเมนต์หนึ่งแต่ไม่ต้องบอกชื่ออพาร์ตเมนต์นะครับเหตุการณ์ที่ว่าเนี่ยมันเป็นยังไงครับ
ใช่ค่ะ เออคือตอนนั้นนะคะ หนูอาศัยอยู่กับพี่แล้วก็เพื่อนพี่สาว
อืม
อยู่กันสามคนค่ะแล้วปกติพี่สาวกับเพื่อนเขาก็จะทำงานกลางคืนนะคะซึ่งหนูจะนอนอยู่ที่ห้องคนเดียวทุกวัน
ครับ อืม ครับ
แล้วคืนนี้ก็จะเป็นอีกคืนที่หนูนอนคนเดียวเหมือนเดิม
อืม
หนูก็จะนอน ตอนนั้นประมาณสัก4-5 ทุ่มแล้วค่ะหนูก็นอน
ครับ
ชิดฝาผนังอะค่ะ
อืม
แล้วเอามือซุกไว้ใต้ตุ๊กตาหมีอะค่ะ
ครับ อืม
อะค่ะแล้วหนูก็นอนตามปกติ
ครับ
แล้วอยู่ๆหนูก็ฝัน
อืม
ซึ่งหนูไม่รู้ว่าหนูนอนนานแค่ไหนแล้วค่ะฝันว่า
อืม
มือหนูอะค่ะหล่นไปตามซอกของเตียง
เดี๋ยวนะมือหนูหล่นไปตรง
ซอกเตียงที่ชิดฝาผนัง
ซอกเตียง ครับ
ใช่ แล้วคือแบบว่ามันร่วงไป แล้วอยู่ๆมัน คือภาพในฝันอะมันมีมือที่มาจากใต้เตียงกระชากลงไปอะค่ะ
อืม ครับ
กระชากแบบตัวติดผนังเลยอะ
อา
เออจนทำให้หนูแบบสะดุ้งขึ้นมาแล้วแบบว่า
อืม
เอาแขนตัวเอง ขึ้นมาเพราะว่าแขนมันก็ตกไปจริงๆ
ครับ อืม
ซึ่งคือแบบว่ามันก็ไม่ได้ชิดเตียงอะไรขนาดนั้นอะ
อืม
ก็เลยแบบว่าเอ้ยหล่นไปได้ไงวะ
ครับ
ก็ตกใจแล้วอยู่ๆก็
อื ม
พี่สาวกับเพื่อนเขาก็กลับมาพอดีเคาะห้องอ่านก็ลุกไปเปิดตามปกติค่ะ
อืม ครับ
แล้วนี้ พี่สาวเขาก็กลับมานอนส่วนหนูกับเพื่อนเขาก็นั่งเล่นโน้ตบุ๊กอะไรตามปกติค่ะแล้วพี่สาวเขานอนอยู่ๆพี่สาวหนูอ่ะก็นอนละเมอ
อืม อืม ครับ อืม
เหมือนแบบอยู่ๆแบบว่าไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยว่าจะพูดเสียงเบาๆอยู่ก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่างนี้แหละค่ะ
อืมอืม ครับ อืมๆ
แต่คือมันเป็นเสียงละเมอที่แบบโคตรน่ากลัว
อืม
แบบ มันจะพูดอะไรสักอย่างเหมือนเขาพยายามจะพูด
ครับ อืม
เหมือนพยายามลืมตามือแบบพยายาม
ครับ
จะบอกอะไรเราสักอย่างแต่เขาแบบว่า
อืม
พูดไม่ได้ลืมตาไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อาๆๆ
ซึ่งหนูเป็นแบบว่าตกใจอ่ะกับเพื่อนเขา
อืม
ก็เลยแบบว่าปลุกเขาเฮ้ยเป็นไรเป็นไรแล้วเขาแบบอยู่อย่างนั้นพักนึงอ่ะ
อืมๆครับ
คือเขาไม่ยอมลุกอ่ะเขาพยายามจะพูดอะไรสักอย่างอ่ะ
อืม
เสียงแบบมันเหมือนเสียงคำพูดที่แบบว่าคลุมเครือกับการสวดมนต์อะไรสักอย่างมันน่ากลัว
ครับ อื มๆๆๆ
แล้วทีนี้เขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเขาบอกเฮ้ยมันมีคนมันมีคน
อืม
หนูบอกเฮ้ยมีใคร
ครับ
บอกน่ะอยู่ตรงระเบียง
อืม
หนูบอกเดี๋ยวใครหนูกับเพื่อนเขาหนูก็ตกใจมากแล้วหนูก็หันไปมองตอนนั้นประมาณสักตี
อืม ครับ
1:30แล้ว
อืม
หันไปคือหนูอยู่ชั้น 4
ครับ
แล้วคืออพาร์ตเมนต์ก็ไม่มีอะไรแล้วอ่ะแล้วก็มองไปเฮ้ยไม่มีใคร
อืมๆ ครับ
ก็คุยกันว่ามันไม่มีใครหรอกไม่มีอะไรฝันไปหรือเปล่าเขาบอกเอ้ยมีจริง
อืม อืม
เห็นเป็นขาวๆว่ามันอยู่ที่หน้าต่างเขาบอกเอ้ยแสงไฟเปล่าพี่บอกเฮ้ยไม่ใช่หรอกจริงๆเขาแบบร้องไห้เลยอะไรเงี้ย
เออ เออ ครับ อืมอือๆๆๆ
หนูก็เลยแบบว่าวิใจเสียกันแล้วเพราะว่า
อืม
ก็อยู่กัน3 คนแล้วแม่งก็ดึกแหละ
ครับ
ก็เลยแบบไม่มีอะไรหรอกพี่เขาก็ออกไปข้างนอกเลย
อืม
ออกไปเขาก็ไปหาแฟนเขาเหลือหนูอยู่กับเพื่อนเขา2 คน
ครับ อืมอืม
แล้วสักพักตอนนั้นมาเริ่มตี 3แล้ว
ครับ
เขาก็กลับมากันแล้วเขาก็นอนที่พื้น
อืม
ส่วนหนูก็นอนกับเพื่อนเขาอยู่บนเตียง
ครับ อืม
แล้วนี้หนูก็หลับแล้วเพื่อนเขายังไม่หลับ
อืม
อยู่ๆเขาก็แบบโวยวายขึ้นมาเลยบอกว่าเฮ้ยพี่กลัวพี่กลัว
อืม อืม
อย่างเงี้ยน่ะเขาบอกพี่กลัวกลัวกลัวอยู่อย่างนั้นหนูก็ตกใจแบบเฮ้ยกลัวอะไร
อืมอืม อืมอืมอืม
แล้วเขาอะมองไปทางปลาย
ครับ
เท้าค่ะ
อืม
มันจะมี ทีวีอยู่
อืม
แล้วซึ่งข้างทีวีอะ
ครับ
ข้างล่างอะมัน คือพี่สาวหนูเขาจะเลี้ยง ชูก้าไว้อะค่ะตัวเล็กๆอะค่ะ
คือ คือตัว
สัตว์เลี้ยง
ตัวอะไรครับ
ชูการ์ไรเดอร์มันเป็นกระรอกบินอะค่ะ
อ๋อเป็นกระรอกอืมๆโอเคอืม
ใช่หนูรู้ว่าเขาอะกลัวนี้แล้วเขามองแล้วชี้ไปทางนั้นหนูก็
อืม ครับ
อ๋อมันหลุดเหรอหนูก็มองเอ๊ะมันก็ไม่หลุดนี่ก็นึกว่ามันหลุดออกมาเขาบอกว่าเบียร์พี่กลัวพี่กลัวเขาก็ชากหนูใหญ่เลยอะ
เออๆครับ อืม
แต่พี่สาวกับแฟนเขาไม่รู้เรื่องอะเขานอน
ครับ
หนูก็แบบพี่กลัวอะไรหนูก็ยืนไปก็ไม่มีอะไรนี่
อืม
เขาก็กระชากหนูบอกว่าเนี่ยพี่เห็
ครับ
นผู้หญิงแก่
อืม
ใส่ชุดขาวๆยืนอยู่หลังทีวีแบบตัวแบบโค
อืม้
งๆงอๆอะ
อื มๆๆๆ
ประมาณว่าแบบเป็นคนแก่ที่แบบว่ายืนตรงไม่ได้นั่นแหละเขาบอกว่าเนี่ยเขายืนตรงเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เออ ครับ
หนูก็เลยแบบว่าเฮ้ยไม่มีหรอกหนูก็เริ่มแบบใจเสียแบบ2
อืม
คนและเห็น
ครับ
แล้วหนูก็เห็นหนูก็แบบเฮ้ยมันมีอะไรกันแน่วะ
อืมๆ
นั่นแหละค่ะแล้วตอนนี้ พอเช้ามา
อืม
หนูแบบ เอาพวงมาลัยมาไหว้กันไหมื
อ ม
อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่รู้ว่าไอ้ที่เจอมันคืออะไร
ครับ อ๋อ ม
ค่ะแล้วก็ไปถาม
คือ
ค่ะ
อืม ไปหาคำตอบไหมหรือว่าเราไม่รู้
ก็ไปถามยามข้างล่างค่ะ
อืม ครับ
คืนนั้นก็นอนไม่ได้อะจนเช้าหนูก็ไม่ได้นอน
อืม
อันนี้หนูก็เลยถามยามกันยามเขาบอกเขาไม่มีอะไรนะอาจจะเป็นเจ้าทงเจ้าที่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม อาๆ
เออก็อยู่กันมาตั้งนานแต่ว่าคือหนูเพิ่งมาอยู่เพราะว่าช่วงปิดเทอมอะค่ะ
ครับ อืมอือฮึ
แล้วอันนี้
อา
คือแบบเขาก็จะเจออย่างนี้แต่ว่า
ครับ
ไอ้เรื่องเล่าเนี่ยหนูก็ไม่ได้เสาะหาว่าอะไรแต่ว่าหนูก็ถามยามประมาณนั้น
อื มๆครับ อ๋อแสดงก็ไม่รู้ที่มาที่ไปซึ่งถ้าตีความจากที่เบียร์เล่าก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทาง คราวนี้เนี่ยหลังจากที่เราเจอณคืนนั้นแล้วเนี่ยนะครับหลังจากนั้นนะพอเราไปไหว้ศาลพอเราบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางนะครับแล้วยังเจออีกไหม
ใช่ ก็ เหตุการณ์นั้นยังไม่เจอค่ะก็แบบนั้นไม่เจอแล้วแต่ว่า
อืม ครับ
ประมาณช่วงประมาณตี 3ตี 3:30เนี่ยค่ะก็จะมีเสียงโทรศัพท์ขึ้นมาเพราะว่า
อืม อืม
อพาร์ตเมนต์ที่นี่คือเขาจะมีโทรศัพท์แบบว่าตัวหลักอยู่ข้างล่างเอาไว้โทรขึ้นหาตึกอะค่ะ
ครับ อืม ครับ
แล้วประมาณเวลาเดิมอะจะมีคนโทรมาแล้วซึ่งหนูอยู่ห้องคนเดียว
อืม ครับ
แต่คือเรื่องนี้มันก็มีมาก่อนเหตุการณ์นี้ทุกทุกแบบว่าแทบทุกคืนอะแต่บางทีหนูก็รับนะรับแต่ไม่มีคนพูด
อื ม อ้อ เหรอครับ
หนูก็ชะโงกหน้าลงไปก็ไม่มีคนเพราะว่าไอ้ตรงที่โทรศัพท์อะมันอยู่ตรงป้อมยามมันไม่มีคนอะ
อืมอืม ครับ อืมๆเหรอ
แต่โทรมาทุกคืนเลย ใช่แต่หนูก็กลัวว่าจะเป็นโรคจิตอะไรหรือเปล่าแต่ยามเขาบอกไม่มีใครโทรนะ
เออ ครับ อื
อะไร
แล้วน้องเบียร์ตอนนั้นน้องเบียร์ต้องอยู่ห้องนี้เนี่ยนานขนาดไหน
คือบางคืนเขาก็ไม่กลับมากันนะคะ
อืม
คือ
ครับ
เขาก็เป็นวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วเราต้องอยู่เป็นระยะเวลาเป็นวันเป็นเดือนเป็นปี
ก็อยู่เป็นเดือนเพราะว่าหนูไปอยู่กับพี่ช่วงปิดเทอมอะค่ะ
อา ครับ อืมก็ประมาณสัก2เดือน3เดือนคราวนี้ระหว่างที่อยู่2เดือน3เดือนที่ว่าเนี่ยความถี่ในการเจอมันมากน้อยขนาดไหนครับ
คือช่วงแรกๆก็ประมาณ
อืม
เรื่องโทรศัพท์อะค่ะจะมีโทรศัพท์เข้ามาบ่อย
ครับ อืม
แล้วก็อาจจะแบบว่ามีแบบมีเสียงแบบ
ครับ
เปิดเปิดห้องน้ำหรือว่าอะไรอยู่ในห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อื
แต่ว่าหนักสุดก็คือคืนนั้นอะคือเจอทีละสามคนเลย
มๆๆ ครับ อ๋อโอเคแต่ก็ไม่ได้รู้ที่มาที่ไป
ใช่ค่ะ
อ๋อเอาล่ะค่ะขอบคุณมากน้องเบียร์เรื่องของห้องสามสาวนะครับขอบคุณค่ะ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคขอบคุณค่ะ